ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลเบื้องต้น นาย Shayarop khongdee ชื่อเล่นชื่อรบ อายุ ยี่สิบหก ปี คุณวุฒิ ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป ตำแหน่งปัจจุบันครูผู้ช่วยโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพุทธบารมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ระดับชั้นอุดมศึกษา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สังเกตการสอนและทดลองสอนโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝึกสอนโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรจุรับตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ ข้อมูลด้านการปฏิบัติงาน สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอนในรายวิชาโครงงาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอนในรายวิชาแนะแนว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสี่ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี ชุมนุม งานที่ได้รับมอบหมาย งานพิเศษ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สี่ รายวิชาโครงงาน สอง รายวิชาแนะแนว กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี และงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ เป็นแอดมินดูแลระบบการแข่งขันศิลปหัตถกรรมประจำโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ เป็นครูเวรรักษาการ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ส่วนที่สอง รายงานผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามาปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงเวลา และแต่งกายถูกระเบียบ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติตามราชการ และวินัยของราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตามหลักทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี เห็นความสำคัญในการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตและประเพณีและวัฒนธรรมของชาติ เช่น การพานักเรียนไปร่วมงานวันลอยกระทง เป็นต้น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์ ส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือศิษย์ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ และพยายามค้นหาความรู้ให้กับตัวเอง เพื่อที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนอยู่ตลอดเวลา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียน โดยฝึกให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อในการจัดกิจกรรม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการปรับปรุงพัฒนาการสอนของตัวเองอยู่เสมอ หก จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ ยึดมั่นในอุดมการณ์ มุ่งมั่นทุ่มเทพลังกายพลังใจ และศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการเรียนรู้โดยยึดตามหลักสูตรของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยส่วนภูมิภาค และมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน สร้างบรรยากาศให้น่าเรียนรู้ สร้างเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ และประเมินผลตามสภาพจริง และนำผลที่ได้ไปปรับแก้ต่อไป เมื่อสอนจบในแต่ละภาคเรียน ข้าพเจ้าให้นักเรียนประเมินครูผู้สอน เพื่อที่จะนำข้อมูลที่นักเรียนสะท้อน ไปพัฒนาและปรับปรุงการสอนให้ดีขึ้นกว่าเดิม และนี่คือผลการประเมินของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนให้น่าเรียน และมีการเปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนรู้ เช่น การเรียนนอกสถานที่ การเรียนในห้องสมุด และมีการดูแลนักเรียนทุกคนด้วยความรักความอบอุ่น และสังเกตพฤติกรรมนักเรียนพร้อมทั้งแก้พฤติกรรมของนักเรียนที่ไม่เหมาะสม โดยมีการอบรมดูแลนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอย่างใกล้ชิด สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมฝึกอบรมหรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียน และมีการพัฒนาตนเองในด้านโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นต้น สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อน ร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าเต็มใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น นำมาผลิตสื่อ พาวเวอร์พอยต์ นำมาทำสื่อการสอน เป็นต้น ข้าพเจ้าได้นำข้อเสนอแนะในการประเมินครั้งที่หนึ่ง โดยมีข้อเสนอแนะว่าให้ทำการพัฒนาโครงงานวิทยาศาสตร์นอกเหนือจากการสอน ซึ่งข้าพเจ้าได้ปฏิบัติและพานักเรียนร่วมแข่งขันกิจกรรมพัฒนาโครงงานนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ ยี่สิบห้า ได้ผ่านเข้ารอบระดับภูมิภาค สอง ทีม ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับภูมิภาค หนึ่ง ทีม
And hold up the sign.
สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ